ควรจัดฟันตอนอายุเท่าไหร่นี่ขอตอบตามเหตุผลแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ซึ่งที่จะแนะนำต่อไปนี้เป็นการจัดฟันแบบเหล็กเท่านั้นนะคะ ก็คือการติดเหล็กทั้งหมดเนาะ พวกที่ใส่เครื่องมือถอดใส่ตอนเด็กๆ มีฟันแท้ฟันน้ำนมผสมกันอันนี้จะยังไม่ได้พูดถึงนะ ถ้าแนะนำนะ ถ้าอยากรีบจัดก็คือได้เร็วสุดประมาณอายุ 15 เพราะอะไรเดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือฟิล์มของเด็กอายุประมาณ 12 ปี 12 ปีเนี่ยคือฟันกรามซี่สุดท้ายของน้องอะค่ะ จะเพิ่งขึ้นมาแล้วรากฟันยังไม่ปิดเห็นไหม มันจะมีแบบยังยาวไม่สุดแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดจัดไปก็มีโอกาสที่รากฟันอันนั้นมันก็จะยาวได้แค่นั้น แต่ถ้าอายุ 14-15 ปีเนี่ยปลายรากฟันเขาจะปิดแล้ว ก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากให้เร็วสุดก็จะสักประมาณ 15 ปีค่ะ จะได้จัดฟันถึงซี่สุดท้ายไปเลย แต่อันนี้เป็นอายุเฉลี่ยนะ บางคนก็อาจจะปิดเร็วหรือปิดช้ากว่านี้ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจัดครั้งเดียวแล้วจบ แนะนำที่อายุ 18 ปีค่ะ เพราะว่าอายุเท่านี้นะ ส่วนมากรากฟันเขาจะปิดอย่างสมบูรณ์ค่อนข้างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีฟันคุดที่เขาขึ้นมาเพียงพอที่จะเอาออกได้ง่าย ถ้าสมมติเราจัดตอนอายุ 15 ใช่ไหมคะ เสร็จตอนอายุ 17 บางทีฟันคุดมันยังไม่ขึ้นมา ในอนาคตฟันคุดขึ้นมาตัวฟันเนี่ยมันอาจจะเบี้ยวเอียงล้มได้เนาะ แต่ถ้าตอนอายุ 18 ปุ๊บเราจัดแล้วมีฟันคุดเอาฟันคุดออก แล้วก็ตัวโครงหน้าของเราก็จะไม่ได้ขยับอะไรมากมายแล้ว คิดว่าช่วงอายุนี้สามารถจัดแล้วจบได้มากที่สุดค่ะ แต่อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ใครไปจัดตอนอายุเท่าไหร่เป็นยังไงเล่าให้เพื่อนฟังกันบ้างเนาะ อันนี้เป็นอายุที่เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจัดฟันก็แนะนำว่าให้ไปปรึกษากับหมอฟัน บอกความต้องการของเรา บอกปัญหาที่เราอยากแก้ แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันกับคุณหมอนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย